มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับปาร์ตี้ชุดประจำชาติของเหล่าคนดัง ที่พร้อมจะมาสร้างความฮาให้กับคุณแบบจัดเต็ม เมื่อวิลลี่แมคอินทอชเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดังทั่วฟ้าเมืองไทย มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยทานนะ เร็วมากไอ้นี่ขี้โกงเลย
และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสนบาท ทีมแรกในวันนี้พบกับแก๊งเพื่อนซี้สายฮานำทีมโดย สาวหมวยขวัญใจชาวเน็ต ก้อยอรัชพร
งองูมางองูอยู่ไหนงองูงองู
ตลกดาวรุ่งที่มีความฮาไม่เป็นสองรองใคร นายเดอะคอมเมเดียน
เออเหมือนทุกคนเลย
เหมือนทุกคนเลยว่ะ
ไอ้หน้ามันเหมือนแต่ฟันมันเหมือน
อ๋อ
ไอ้นี่ฟัน
หนุ่มหุ่นหมีอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉัน
บักบัก
ปะทะแก๊งซุปตาหน้าตาดีนางเอกสาวเสียงอ้อน ชิปปี้ซิริน
มาไหม
อะไรวะ
นี่
หนุ่มตีหุ่นล่ำมาดอบอุ่น เดี่ยวสุริยนต์
แรงกว่าเดิม
ผู้ชายลันลาที่รักภรรยาสุดใจ บอยพิษณุ
ขนที่ขึ้นอยู่บริเวณริมฝีปากเขาเรียกว่า
นวดนวด
ไม่
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
อ้าวนั่งนั่งเลยตามสบายขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand เราจะรวบรวมคนดังนะครับมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงกันทุกวันอาทิตย์ครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กฎหมายเลข สามสิบสาม ถ้าใส่ชุดนี้ต้องเจอที่ทรี อ่าอ่าอ่าฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรจะโดนอีกทีคืออะไร เป็นพิธีกรเนี่ยแต่งเป็นชิสุทั้งนั้นน่ะแต่งเป็นชิสุทั้งนั้นน่ะ
ผมแต่งเป็นชิสุ
ใช่พันอะไร ตัวผู้ตัวเมีย ขอมือทาน
ชิสุที่ไหนเลยไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
อย่าพูด
Golden Retriever Golden Retriever
โกลเด้น
พุดเดิ้ลใช่ไหมหยิกเชียว
ใช้ได้เล่นกันตลอดไป วันนี้นะครับหกท่านมาแข่งขันและร่วมปาร์ตี้กับเรานะครับเกมสุดมันที่เราเตรียมไว้ให้ทุกสัปดาห์เพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้อาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาท เอาล่ะถ้าอยากร้องอยากเต้นอยากได้เพลงอะไรก็แล้วแต่นี่คือซีสมาย ปาร์ตี้ในวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยชวนเหล่าดาราหลากหลายชนชาตินะครับดูก็รู้วันนี้นะฮะ
หลายชนชาติแล้วก็หลายหลาย
มาจากไหนครับคุณนายมาจากไหน
ผมมาจากพม่าครับผม
อ๋อ
เมียนมาครับ
เป็นเป็นชุดเมียนมานะครับผม
เมียนมาครับเมงกะลาบาครับผม
เหมือนได้กินกินกุ้งอ่ะเหมือนมีใครเตรียมกุ้งมา
ครับผม แดงเลย
รอเขาพูดก่อนดิ
เหมือนกินกุ้งอ่ะ
เออกูเตรียมกุ้งมาแล้วมึงจะทำไม
เฮ้ยเมืองอะไรวะเนี่ยไม่ไม่รู้มาก่อนเลย
ผมมาจากไหนอ่ะผมมาจากไหนอ่ะดูสิผมมาจากไหนเนี่ยถามแล้วก็ไม่ตอบตอบดิเนี่ยผมถามแล้วตอบดิ
ตบเป่าวุ้นจิ้นอย่างนี้ปาปิก้าปาปิก้า
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไรปาปริก้าอะไร
ไม่แก่กูหรือปาหาร
ประหาร
เอ้ย
ปะ นี่ปาปริก้าแล้วไม่ประหารหรอก
เออไอสัตว์โยนไปปาปิก้ามึงก็ประหารเนี่ยไม่ไหวซะแล้ว
อะ ก็มาจากไหนครับ
โอไฮโอ
โอไฮโอใจมา อันนี้ดูก็รู้ว่ามาจากนะครับสาวหน้านะฮะสาวหน้านะฮะ
มาจากเรา
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น ใส่ชุดญี่ปุ่นนะฮะต้อนรับทั้งสามท่านนะครับคุณนายคุณก้อยและคุณแจ็คแฟนฉัน
สวัสดีครับผม
หัวหน้าทีมทางบ้านครับคุณแคทสวัสดีครับคุณแคทครับ คุณแคทชุดอินเดีย
ใช่ค่ะ
เป็นชุดอินเดียนะครับทำอาชีพอะไรครับคุณแคท
เอ่อตอนนี้เปิดร้านอาหารค่ะอาหารสุขภาพ
ร้าน อาหารสุขภาพมันมีอะไรบ้างที่เป็นอาหารสุขภาพ
จริงๆเราเน้นแบบไม่ได้แบบว่าให้ทานผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเน้น micronutrient ก็คือเหมือนแบบให้เน้นพวกสารอาหารที่เป็นไมโครอะค่ะคืออาหารทุกเมนูจะผ่านเอ่อ health coach ของที่ร้านซึ่งเป็นแฟนแคนเอง
อ๋อมีแฟนแล้วโอเคครับข้ามไปคนต่อโอเคครับข้ามไปคนต่อไป เห็นคุณมีของขวัญมาให้ผมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นี่พวกคุณไม่มี ผมเป็นเจ้าของบ้านนี่เดี๋ยวดูฮะของขวัญที่เอามาให้ผมนี่ ดูครับ ดูสักก่อนนี่นี่ลงดีเทลนี่อันนี้วาดเองเลยคุณแคทขอบคุณมากอันนี้มาให้ผม
ต้นแบบนี้ตอนพี่วิลลี่ตอนยี่สิบป่ะ
ใช่ค่ะก็คือ
ตอนตะโกนอยู่ในรายการเหรอ
ตอนไม่ฮะอันนี้คือตอนที่เมียจับได้ว่าซื้อปลาคาร์ฟ เปล่า เชียบขอบคุณมากนะครับคุณแคทครับถูกใจใช่เลยเอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เลยนี่
น่ารัก
อ่ะอีกทีมของเราครับขอต้อนรับนะครับคุณบอยพิษณุคุณชิปปี้และคุณเดี่ยวสุริยนต์ หัวหน้าทีมคุณโบสวัสดีครับโบ
สวัสดีครับ
อ่ะไล่ก่อนครับ
ครับ
อันนั้นชุดประจำชาติของใครเนี่ย
ครับผมของเมียผมเองครับผม
สวีเดน
ครับผม
นี่คือชุดสวีเดน
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่งมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยครับผมแต่งมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยครับผม เหมือนที่นายฝรั่งพูดเมื่อกี้เลย
เหมือนเหมือน เออคล้ายๆเลยนะเนี่ยนะแต่ว่ามันก็เป็นชุดประจำชาติของเขา
ฮะ ครับ ประมาณนี้
คุณเป็นสวีเดน
ครับ
ข้างๆของคุณนี่เป็นอะไรอะครับ
คนท้องครับผม
คุณชิปปี้คุณชิปปี้ประเทศไหนครับ
안녕하세요 เป็นคนเกาหลีค่ะ
อ๋อเป็นคนเกาหลี ทำไมเกาหลีต้องต้องมีกระทะอันนี้มาด้วยครับ
เอามาเทียบกับหน้าแจ็คค่ะว่าอันไหนเป็นหน้าหม้อจริงๆ อันไหนเป็นหน้าหม้อจริงๆ
เชียบเชียบดี
โดนดอกนี้โดนเลย
โอ้ดอกนี้มาเงียบๆนิ่งๆแล้วยิงดังตั้ม
ยอม ยอมยอม
ยอมนะฮะคุณเดี่ยวครับ
ครับผม
คุณแต่งเป็นอะไร
ผมเป็นเศรษฐีจากดูไบครับผม
โอ
วัน้นี้ใครถูกใจนี่ผมแจกเลยผมเปย์เลย
แจกเงินเลย
แจกเงินแจกเงินแจกทองเลย
ขออะไรก็ได้ทั้งเงินทั้งทอง
ขออะไรก็ได้ ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้ามองไปข้างหลังนี่สนใจไหมครับ
สนใจอยู่คน
ยิงยิงเขาเลยยิงยิงทิ้งเลยพี่
โปรยโปรยครับโปรย
เอาไปเอาไปแจกเงินเลยครับนี่คืออะไรเนี่ย
เดียว ปืนค่ะเขาเป็นคนโหดค่ะ
ผมถูกใจก็ อ้าวทำไมได้
เปิดยังเปิดยัง
อะไรชิปปี้
เปิดยังเปิดยังไม่เป็นไรอันนี้แต่โอ๊ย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 รวยอะรวย
ทำไมเล่นทำไม อ่า ทำไม
เฮ้ย
ทำไมเล่นดีอย่างนี้
โปรยเลยโปรยข้างหลังให้พี่ช่วยแจกไหมน้อง
ยิงดิยิงดิยิง
เนี่ย
ให้พี่ช่วยแจกไหมน้อง อ่า
แต่ถ้าผมถูกใจมากๆผมจะแจกทอง
ครับผม
อ๋อแจกทอง
อ้าว
ให้ผู้ชายแจกทอง
ตกลงแจกทองให้ผู้ชาย
คุณครับคนที่รวยจริงๆอย่างนี้
ครับ
นะฮะมาจากดูไบเลยรวยมากนะครับแจกน้องเข้าไปถึงสี่สิบบาทนะฮะสี่สิบบาทนะฮะ นี่นะฮะ
อ๋อเมื่อกี้
เพิ่งหยิบทีไม่ดูด้วยแจก
มัน
แปลว่าเธอไม่ค่อยถูกใจเขานะ
เออมันปนๆกันอยู่
ปนๆกันอยู่ เอาล่ะ มาถึงคุณโบ้หัวหน้าทีม
ครับ
คุณประเทศไหนเนี่ย
จีนครับผม
คุณเป็นคนจีนเหมือนกัน
เป็นคงจริงครับไม่ได้ไม่ได้คงป่องครับ
เป็น หรือเป็นคงจริงเหรอ เอาแล้วคุณโบ้นี่เราเคยเจอกันที่ไหน
เจอที่โคราชครับ
คุณเคยมาแข่ง Hollywood Game Night on Tour ใช่ไหม
on tour ใช่ครับ
ใช่ไหมที่โคราชนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็สมัครเข้ามามาแข่งขันวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่านผ่านเข้ามาได้
ผ่านเข้ามาได้ครับ
ผ่านเข้ามาได้
เป็นผู้ชนะจาก
คุณ happy กับลูกทีมคุณไหม
สุดยอดทุกคนเลยครับ
สุดยอดนี่คุณก็พูดไปเพื่อออกทีวี
พูดไป พูดไป
คุณตะกี้ข้างหลังฉากคุณไม่ได้พูดแบบนี้คุณบอกว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
พูดไปพูดไป ไว้ฝั่งนี้เน้นฉลาด
อ๋อฉลาดนิ่งๆ
ครับใช่ดูดูหน้าพวกเราก็รู้กับเทียบ
พูดให้เกียรติพม่าผมด้วย เออ
ไม่ต้องให้เกียรติอะพวกเราสามคนเนี่ยไม่มีใครโง่ใครหรอกไม่มีใครโง่ใครหรอก
หนึ่งแสนบาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไร
เอาไปต่อยอดเปิดโรงเรียนครับ
โรงเรียนอะไรครับ
ตอนนี้ของผมเป็นติวเตอร์ฟิสิกส์ก็จะเอาไปเปิดเป็นสถาบันสอนฟิสิกส์
เอาเป็นว่าขอให้คุณได้หนึ่งแสนขอให้คุณได้หนึ่งแสนนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับเกมแรกซุปตาหน้าสลับ ซุปตาหน้าสลับนี่เราจะแบ่งมาทีละคู่ทีละคู่เสร็จเรียบร้อยผมจะขึ้นภาพขึ้นมาหน้าเขาว่าสลับกันอยู่คุณต้องตอบให้ได้ว่าสองคนนี้คือใครกับใครคู่แรกของเราครับซุปตาหน้าสลับนะครับคุณนายก่อนเลยครับเจอกับคุณบอยครับเชิญ
มามา
ทำได้ทำได้
มาคุณนาย โอ้ย
ใครรู้
โอเคนะ
โอเคนะ
ไม่อยากลุกจากตรงนั้นเลย
เออ
ใครรู้กดนะฮะกดแล้วตอบชื่อทั้งสองอันนะตอบเลยครับคุณนายครับ
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิลลี่ครับ
เดี๋ยว อะไรวะยังไม่มาเลยนายฝรั่ง
พร้อมนะสองคนนี้คือใครซุปตาหน้าสลับรู้แล้วกด กดแล้วครับคุณบอย
ดาวขำมินกับพี่โหน่งชาชาชาครับผม
ดาวครับ
ผมตอบเหมือนกันครับ
ไอ้
ขอตอบ
ยังไม่มีสิทธิ์ผมต้องผิดก่อน
เขาไฟขึ้นเขาได้คะแนนถ้าคุณตอบเหมือนกับเขาคุณไม่ได้คะแนนนะ ฉีกไปเลยเป็นคนอื่นเลยเป็นคนอื่นเลยเผื่อมันไม่ใช่
ฉีกเลยครับ ครับผม มันต้องไม่ใช่แล้ว
แน่นอนเลยครับใครครับที่ที่ไม่ใช่
ครับผม โหน่งชาชากับดาวซินโดรมครับ
ว้าย
เออ กรรมการใช่ไหมครับ คุณ
เอ้ย
ถูกต้อง ไหน
เดี๋ยวนึกว่าเอาไปเทียบสิ
หน้าไหนชิปปี้
ด้านซ้าย
เดี๋ยว
อันนี้เหรอ
น้องผม
ใช่เอาพี่นายไปยืนสิ
เนี่ย ไอ้นายหน้าเหมือนทุกคนเลยว่ะ
เอ้ยใช่ใช่ใช่
แต่ไม่เหมือนอยู่คนเดียว
นักคอมก็ใช่
เดี๋ยวต้องไปเกาหลีทำหน้าใหม่
ดาวขามินก็ใช่
เออเหมือนทุกคนเลย
เหมือนทุกคนเลยว่ะ
ไอ้หน้ามันเหมือนแต่ฟันมันเหมือนไอ้หน้ามันเหมือนแต่ฟันมันเหมือน
อ๋อเออมาเป็นที่ฟันใช่ไหมครับทางนู้นได้ไปหนึ่งคะแนน
เป็นที่ฟัน เป็นที่ฟันเป็นที่ฟัน อะไรอ่ะ
เฉลยให้ดูครับเฉลยให้ดูนี่
ไม่ทัน
สลับกับ มาแล้วนะฮะ
โอ้
พอทำหน้าแบบนี้ใช่จริงๆเหมือนนายจริงๆนะฮะเอาละคู่ต่อไปครับคุณก้อยคุณชิปปี้ครับเชิญ
สู้ ชิปปี้สู้สู้
รู้แล้วกดนะครับอย่ายอมกัน อย่ายอมกันโอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะพร้อมนะครับซุปตาหน้าสลับของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ กดแล้วครับ
เฮ้ยก้อย
มาริโอเจนนี่ปาหนันค่ะ
โอ้ย
มาริโอเจนนี่ปานัน
เก่งว่ะโคตรเร็วเลยก้อย
โคตรเร็วเลยใช่เปล่าวะ
ใช่ครับ
ใช่ โอ้
ถูกต้อง
ยก้อยโคตรเร็วเลยอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยเร็วอย่างนี้นิกกี้ชอบ
โอ้ก้อยโอ้
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
โอ้ยเร็วอย่างเงี้ยนิกกี้ชอบ
ไปค่ะไปค่ะอาจารย์
เฉลยมาเลยครับสองคนนี้นะครับเฉลยออกมาแล้วนะครับคุณมาริโอเบลเลอร์นะฮะและเจนนี่ปาหนันนะฮะฝั่งนี้ได้ไปหนึ่งคะแนน สูสีแล้ว ต่อไปครับคุณแจ็คคุณเดียวครับเชิญ
ครับผม เอาแล้วนี่ดูหน้าแจ็คด้วยมั่นใจมากเลย
แจ็คนี่รู้จักทุกคนนะเขาเป็นว่าที่ผู้กำกับแล้วด้วย
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ดีมากครับคุณนาย
อ้าว
กำกับอะไร
เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากเลย
ได้เลยครับ
พร้อม ภาพมา กดแล้วครับ
นิกกี้ นิกกี้กับป๊อกกี้ป๊อกกี้ ไอ้ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้นิกกี้กับตุ๊กกี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
นิกกี้กับตุ๊กกี้
นี่มึงหิวใช่ไหมนิกกี้กับป๊อกกี้อ่ะ มึงมึงไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
มันลงกี้เหมือนกันไง
อ๋อเมื่อกี้เหมือนกัน
นิกกี้กับตุ๊กกี้
นิกกี้กับตุ๊กกี้ใช่หรือเปล่า ถูกต้องคุณเดี่ยวไม่ทันได้กดเลยครับอันนี้กดไว้ก่อน
พูดพูดถึงหน้านิกกี้อยู่ในตุ๊กกี้นี่เฮี้ยเลยนะ
แต่คนที่เห็น คนที่เห็นคนแรกเนี่ยนิกกี้คือใครรู้ไหมครับ
ใคร
คุณก้อยครับ
เฮ้ย
ก้อย คุณก้อยเขารู้เลยว่าเป็นนิกกี้เลยครับ
เขาเห็น
ใช่ครับ
เพราะว่าในแววตาใช่ไหมตะกี้ตอนคุณกำลังจะกดคุณไปคุณกำลังมองเฮ้ยไม่รู้ว่า
หันไปปุ๊บ
ปุ๊บเห็นแววตาของเขาอ๋อ
แล้วเขาอย่างเงี้ย
แล้วกดแป๊ะไป
แปะด้วยใช่พี่ แปะด้วยแปะ
ไม่แก้ให้ด้วยนะฮะเลยตามเลยอ่ะเฉลยออกมานะครับนี่คือคุณนิกกี้และคุณตุ๊กกี้นั่นเองนะครับเอาไปหนึ่งคะแนนเขานำแล้ว สองต่อหนึ่งแล้วครับ หัวหน้าทีมครับมาครับคุณแคทคุณโบ้ครับเชิญ
สู้ๆ
สู้ครับสู้ครับ
อย่ายอมกันรู้แล้วกด พร้อม ซุปตาหน้าสลับของคุณทั้งสองก็คือสองท่านนี้ใครกับใครครับ กดแล้วครับคุณแคท
เอ่อสิตางกับพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
สีตางกับหนุ่มกรรชัยใช่หรือเปล่า
โคตรเร็วเลยอ่ะ
โคตรเร็วเลย ถูกต้อง
ต้องกดก่อน
เอาไปอีกหนึ่งคะแน
หัวหน้าทีมเรายังงงอยู่เลย
น
ฝั่งผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วว่าฝั่งผมร้อนเงินกว่าครับผม
เหมือนอยากเปิดสาขาใหม่
เดี๋ยวได้เปิดแน่นอนนะครับเฉลยออกมาครับเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่สองท่านนี้คุณหนุ่มกรรชัยและสีตางครับเอาละผ่านไปแล้วนะครับทีมนี้นำอยู่สามต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกสองคนที่เหลืออยู่เราจะเราจะให้หัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดมาคุณมั่นใจใครที่สุดในทีมคุณ
ก้อยค่ะ ก้อยค่ะ
ก้อย
ลุกทำไมลุกทำไม
ที่ลูกเมื่อกี้ไม่ใช่จะจะเสนอตัวนะ
คือเก่งเข้าวิน
อ่ะฝั่งนี้ส่งคุณก้อยฝั่งนี้ใครครับคุณโบ
ขอเป็นพี่บอยครับ
คุณบอย
อ่ามา
พี่บอยโหดอ่ะ
มาเจอกันมาเจอกันมาเจอกัน
สู้ๆก้อยสู้ๆ
เออ
อุ้ยตื่นเต้น
พร้อมนะครับ รู้จักเขาหรือเปล่าสองคนนี้คือใครซุปตาหน้าสลับมา กดแล้วครับคุณบอย
ตายฮะพี่โป่งหินเหล็กไฟกับ
ห้าสี่สาม
พี่โป่งอุ้ย
สอง
พี่โป่งหินเหล็กไฟกับพี่เสกโลโซเหรอ
หมดเวลาเนี่ย
ตอบว่า
พี่โป่งกับพี่เสก
พี่โป่งกับพี่เสกใช่เปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วจบแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ใช โอ้ย คือเขาเป็นคนที่เดาได้แม่นมากนะอ่ะตอนนี้ตอนนี้ยังนึกไม่ออกใช่ไหมว่าใครเป็นใครเพราะอันนี้
เฮ้ย เดาจากไหนรู้ไหมฮะ
เดาจากไหนครับ
ทรงผมครับหน้าผมจำไม่ได้ครับ
หน้าไม่รู้แต่ทรงผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับอ่ะเฉลยออกมา
หน้าไม่รู้
พอสลับกันปุ๊บ อ่าใช่เอาไปหนึ่งคะแนน
อะไรไม่ตีมือเหรอไม่ตีมือ โคตรฟุกเลย
ยอดเลยอ่ะ
ตัวจี๊ดคู่สุดท้ายห้ามซ้ำเดิมครับโอ้โหคุณแคทลำบากใจเลยครับคราวนี้ก็เหลืออยู่สองคนซึ่ง
พี่
มันเหมือนกับตับวัวที่เขาเอาไปทำกะเพราอ่ะแล้วมันจะมีเศษไงมันจะมีเศษ
โอ้โหนี่ใช้คำว่าเศษของผม
ผมก็ตัดสินใจลำบากเอาใครครับคุณแคท
พี่แจ็คค่ะ
อ้าวคุณแจ็ค อย่างน้อยสุดคุณดีกว่านายเยอะ
จริงครับ
ดูสิเขายังต้องเลือก
พอน้องเลือกแจ็คก็ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้ผมนี่โง่กว่าไอ้แจ็คอีกแล้วเนี่ย
เออ เขาส่งแจ็คมาเราเอาใครครับคุณโบ
ตัวจี๊ดเหมือนกันครับ
ตัวจี๊ด
น้องชิปปี้ครับ
ชิปปี้ เอาแล้ว เอาชนะผู้หญิงได้นะ
ได้ครับ
มันก็ไม่ได้เท่อะไร
ผมเท่ครับผมภูมิใจผมเคยต่อยผู้หญิงตอนเรียนครับ
เฮ้ย นี่ไงเคยอะไรนะครับ
เคยต่อยผู้หญิงตอนเรียนครับ
โอ้งี้คู่กับน้องเลยน้องชื่ออะไรนะ
ชิปปี้ครับ
โอ้มึงเนี่ยไอ้จิ๊บมึงเนี่ยไอ้จิ๊บ
อ่ะไม่เยอะ
พร้อมนะครับซุปตาหน้าสลับของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ กดแล้ว
อาริยากับเดวิดเบคแฮมโอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมากบอยเก่งมากจริงอะไรอะไรอะไร
คนละทีมคนละทีมคนละทีม
เดวิดเบคแฮม
ตอบว่าชมพู่อาริยากับเดวิดเบคแฮม
ใช่ครับ
กรรมการใช่หรือเปล่า ถูกต้อง
โคตรไวเลย
เอาไปหนึ่งคะแนนเฉลยออกมาครับ
โคตรไว
อันนี้ง่ายว่ะ
นี่ง่าย
อันนี้เห็นเลยนะฮะอ่าเป็นคนชมพู่จริงๆแล้วก็เดวิดเบคแฮมเอาไปหนึ่งคะแนน
ไม่เป็นไร
ก็พี่แจ็คเขาเป็นคนมือไม้ไวอ่ะ
เขาเป็นคนมือไม้ไวผู้หญิงทุกคนพูดอย่างนั้นหมดเลย
มือพี่มันไวอยู่แล้ว พี่ทำอะไรก็ได้ พี่สนใจเลย
ไอ้นี่เป็นคนจับคนแปลกชอบจับเสย
คะแนนทีมของคุณแคทนำไปก่อนนะครับสี่ต่อสองและเกมต่อไปเดี๋ยวกลับมาคำนี้เสียกสอนสักครู่เดียว
สำหรับเกมซุปตาหน้าสลับนะครับแหมเสียดายกดช้าไปกว่าคุณแคทนิดเดียวถ้าไม่งั้นแต้มนั้นจะกลายเป็นของผมแล้วจัดสูสีขึ้นมากว่านี้มากไม่เป็นไรครับเกมนี้แพ้ไปเกมหน้าผมชนะแน่ครับ